มีเงินเย็นหลักล้านจัดการยังไงดี สวัสดีค่ะบุ๋มค่ะ นี่คือเลขที่ใบอนุญาตของบุ๋มนะคะ ถ้าเรามีเงินก้อนนำไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นเรื่องที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจ หุ้น กองทุน อสังหา ล้วนเป็นการลงทุนที่น่าสนใจให้ผลตอบแทนสูง แต่เมื่อมีผลตอบแทนสูงความเสี่ยงย่อมตามมา และไม่มีการการันตีผลการลงทุนที่ดีที่สุดคือการกระจายความเสี่ยงเปรียบเสมือนวางไข่ไว้ในตะกร้าหลาย
ผลตอบแทน
ๆ ใบ เมื่อเกิดอะไรขึ้นกับตะกร้าใดตะกร้าหนึ่ง จะไม่มีผลกระทบต่อตะกร้าที่เหลือเลย แหล่งลงทุนที่ปลอดภัยเงินต้นไม่หายวางไว้งอกเงย ความเสี่ยงต่ำที่สุดแต่ให้ผลตอบแทนดีมีอะไรกันบ้าง พันธบัตรรัฐบาลที่กำลังเปิดจองอยู่ในขณะนี้ ถือ 5 ปีดอกเบี้ย 3% ถือ 10 ปีดอกเบี้ย 3.4% รายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code นี้ได้เลย ผลตอบแทนเสียภาษี 15% ฝากธนาคารหลักล้านดอกเบี้ย 1.5% ดอกเบี้ยเกิน 20,000 เสียภาษี 15% อ้างอิงจาก Cashery ดอกเบี้ย 6% มีเพดานอยู่ที่ 10,000 นะคะสำหรับฝากหลักล้าน ขยายตารางขึ้นมาแล้วจะอยู่ที่ 1.5% ต่อปี ซื้อสลากออมสินหลักล้านผลตอบแทน ดอกเบี้ย รวมรางวัล เฉลี่ยอยู่ที่ 1.6% ต่อปี อ้างอิงจาก QR Code นี้ ผลตอบแทนไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะคะ มาถึงประกันสะสมทรัพย์ค่ะ การันตีผลตอบแทน ระบุผู้รับได้มีความคุ้มครองชีวิตแผนที่น่าสนใจ ออมสั้นแค่ 2-3 ปี ผลตอบแทนสูง 2.55 ถึง 2.75% และผลตอบแทนไม่ต้องเสียภาษีค่ะ สรุปแหล่งวางเงินหลักล้านความเสี่ยงต่ำพันธบัตรรัฐบาลวาง 5 ปี ผลตอบแทน 3% เสียภาษี 15% ฝากธนาคาร ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี 1.5% เสียภาษี 15% สลากออมสินวาง 3 ปี ผลตอบแทนเฉลี่ย 1.6% ผลตอบแทนไม่เสียภาษี ประกันสะสมทรัพย์ Super Saving 2/1 วาง 2 ปี ผลตอบแทนเฉลี่ย 2.55% ต่อปี ผลตอบแทนไม่เสียภาษี เอิร์น 3/1 วาง 3 ปี ผลตอบแทนเฉลี่ย 2.75% ต่อปี ผลตอบแทนไม่เสียภาษี การวางเงินในแหล่งอื่น ๆ ในตารางนี้มีเฉพาะประกันสะสมทรัพย์เท่านั้น หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ออม 1 ล้านรับ 1,50,000 บาท นี่คือแผนออมที่เรากำลังพูดถึงจาก T-Life ประกันชีวิตและ Rabbit ประกันชีวิต ฝั่งซ้ายนะคะ Super Saving 2/1 ออมครั้งเดียววาง 2 ปี IRR 2.55% คุ้มครองชีวิต 105% ออม 1 ล้าน ผลประโยชน์รวมตลอดสัญญารับ 1,050,600 บาท ออม 5 ล้าน ผลประโยชน์รวมตลอดสัญญารับ 5,253,200 บาท ออม 10 ล้าน ผลประโยชน์รวมตลอดสัญญารับ 10,506,000 บาท ถ้าหากว่าวางได้ยาวกว่านี้อีกสัก 1 ปี ขอแนะนำเอิร์น 3/1 ออมครั้งเดียววาง 3 ปี IRR สูงกว่าคือ 2.75% ความคุ้มครองชีวิต 105% ออม 1 ล้าน ผลประโยชน์รวมตลอดสัญญารับ 12,500 บาท ออม 5 ล้านผลประโยชน์รวมตลอดสัญญา รับ 5,412,500 บาท ออม 10 ล้านผลประโยชน์รวมตลอดสัญญา รับ 10,825,000 บาท ไม่ต้องตรวจหรือตอบคำถามสุขภาพ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สอบถามเพิ่มเติม ติดต่อตามช่องทางที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ